สวัสดีค่ะ อร่อยบอกต่อขอเสนอเมนูสุดแซ่บและเคล็ดไม่ลับในการทำอาหาร วันนี้เสนอเมนูต้มแซ่บซุปเปอร์ หรือต้มแซ่บตีนไก่นั่นเองค่ะ เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ตีนไก่ของเราเปื่อยนุ่มคืออะไรไปดูกันจ้า ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดเล็บตีนไก่ออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะล้างคาวด้วยเกลือสักนิดหน่อย วันนี้เราใช้ตีนไก่ประมาณครึ่งกิโล ใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา คลุกๆขยำขยำไปที่ตีนไก่แล้วพักทิ้งไว้ประมาณสิบนาที เมื่อครบสิบนาทีแล้วค่อยล้างออกให้สะอาดอีกครั้งก่อนนำมาปรุงอาหารจ้า ต่อไปตั้งหม้อเติมน้ำกะให้พอท่วมไก่ของเราพอนะคะ รอจนน้ำร้อนจึงใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นนำตีนไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วมาใส่หม้อเพื่อทำการตุ๋นให้เปื่อย ดับกลิ่นคาวชั้นที่สองด้วยใบมะกรูดฉีกประมาณ สามถึงสี่ ใบ และเคล็ดลับที่จะทำให้ตีนไก่ของเราเปื่อยนุ่มนั่นก็คือช้อนสแตนเลสของเรานี่เองค่ะใส่ลงไปสักประมาณสามคันนะคะ ช้อนสแตนเลสจะช่วยกระจายความร้อนทำให้ความร้อนส่งไปถึงตีนไก่ของเราได้ดียิ่งขึ้น สักพักพอน้ำเดือดเราจะใช้ตัวช่วยตัวที่สอง นั่นก็คือการใส่น้ำแข็งก้อนลงไปในหม้อตอนน้ำเดือดๆนี่เลยค่ะ น้ำแข็งจะทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการหดตัว และส่งผลให้เนื้อไม่ติดกระดูกนั่นเองค่ะทำให้เราย่นระยะเวลาในการต้มการตุ๋นไปได้เยอะเลยค่ะ เอาล่ะได้ตีนไก่เปื่อยๆนุ่มๆกันแล้ว ไปทำน้ำแกงน้ำซุปแซ่บๆกันต่อเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการตั้งหม้อต้มน้ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร รอจนน้ำร้อนเราจะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนชา ข่าแล้วก็ตะไคร้หั่นแว่น กระเทียมบุบพอแตกประมาณ สามถึงสี่ กลีบ หอมแขกซอยครึ่งหัว มะขามเปียกหนึ่งฝัก รสดีรสไก่หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาดีประมาณสองช้อนโต๊ะ และตามด้วยตีนไก่ที่เราตุ๋นเอาไว้ใส่ลงไปในหม้อเลยจ้า จะใส่พริกแห้งคั่วโขลกพอหยาบ และฉีกใบมะกรูดอีกห้าใบ ต้นหอมผักชีและชีฝรั่งท่อน ปิดไฟแล้วโรยด้วยพริกขี้หนูสวนโขลกหยาบ และขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่น้ำมะนาวประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมแซ่บ ขอบคุณทุกการติดตาม Subscribe ไลค์และแชร์กันด้วยนะคะ เยี่ยม